เอ๊ะ เจ้านายแย่แล้วไม่คิดเลยว่าทาสพวกนี้จะลุกฮือกันมาแบบนี้ ข้าคิดว่าพวกมันจะถูกขังจนไม่คิดที่จะขัดขืนแล้ว มาเป็นความผิดของข้าเองที่ไม่ได้ขังพวกมันไว้ ขยะพวกเจ้ามันเป็นเศษขยะ ฟุบ เอ๊ะ เจ้าทำอะไร มือของเจ้าเปื้อนเลือดคนมากี่คนแล้วล่ะ ข้าหนังซะ ข้าปีศาจนั่น เจ้าสมควรตาย ฟุบ เอ๊ะ ฟุบ อ่ะแย่แล้ว หลุดไปแล้วจึก ไม่นะ สัตว์เจ้าเนี่ยกินเลือดคนไปแล้วมากมายมันไม่ควรมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำ แย่แล้ว เอ๊ะ มือข้า ผมข้าผิวข้าความงามของข้า ตอนนี้ศัตรูพ่ายแพ้แล้วข้าจะไปที่เมืองท่านใครพร้อมจะไปกับข้า องค์ชายอย่าไปที่นั่นเลยข้าได้ยินมาว่าที่นั่นเต็มไปด้วยพิษและอันตรายเต็มไปหมดท่านจะไปที่นั่นไม่ได้นะ งั้นเจ้าพาทหารไปที่เมืองอื่นที่เหลือข้าจะไปที่นั่นเอง ไป องค์ชายท่านหวงจู องค์ชายองค์ชายคะ องค์ชายข้าจะไปกับท่านไม่ว่าท่านจะไปที่ไหน ได้งั้นพวกเราไปกันเถอะ เจ้าพรากความสวยความงามไปจากข้าเจ้าต้องตาย ข้าจะฆ่าเจ้าฝึก อึดอัดเหลือเกินหายใจไม่ออก ฝึก ไปตายซะ ฝึก โอ๊ยโอ๊ย พวกเจ้าคนใดกล้ากัดขืนอีก ใครกล้ากัดขืนข้า เห็นหรือยังว่าผลของการขัดขืนจะเป็นยังไง แวแว พวกเจ้า ยังไม่วางอาวุธยอมแพ้ข้าอีกเหรอ อยากจะเห็นเด็กนี่ตายคามือข้านักใช่ไหม ข้าแค่บิดหัวเด็กนี่นิดเดียวเลือดก็จะกระเด็นไปที่ตัวของพวกเจ้า เจ้าต่างหากล่ะที่สมควรตายนะ เอ๊ะ เจ้าต่างหากล่ะที่สมควรตาย จึก ทำไม พระเจ้าสมควรตายยังไงล่ะ ฟุบ เอ๊ะ ฟุบ <coughs> ข้าปีศาจให้ตายเอาอิสระของพวกเราคืนมาข้าปีศาจให้ตาย เจ้าคงไม่คิดว่าจะมีวันนี้ใช่ไหม ข้าสะเถอะนะข้าสูญเสียความงามไปแล้วข้าก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เจ้าต้องตายและสมควรตายแต่ก่อนที่เจ้าจะตายเจ้ายังติดค้างคำขอโทษจากคนที่ไม่รู้เรื่องพวกนั้น ข้าผิดตรงไหนข้าอยากสวยข้าไม่ผิดเจ้าต่างหากที่ผิดเจ้าคือคนที่สมควรตาย เจ้ายังไม่สำนึกใช่ไหม เป่านางแม่มดซะ ฟุบ บางคนนะ ฟู ไม่สมควรได้รับความสงสาร ปัง เอ ท่านพี่เหลอชิง ข้าไม่สามารถเอาชีวิตท่านกลับมาได้ แต่สิ่งเดียวที่ข้าทำเพื่อท่านได้ก็คือนำท่านออกจากที่นี่ ข้ารู้ว่าความฝันของท่านคือการออกจากที่นั่น ตึกโบราณที่งดงามนั่นแต่กลับเต็มไปด้วยเลือด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราเป็นอิสระแล้วล่ะ วีรสตรีเจ้าคือวีรสตรีของพวกเราวีรสตรี ข้าไม่ใช่ พวกเราเป็นอิสระแล้ว เจ้านายตายแล้วพวกเราไม่ต้องเป็นทาสอีกต่อไปแล้วพวกเราเป็นอิสระแล้ว ตึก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  เกิดอะไรขึ้น เมืองท่า องค์ชายที่นี่คงเป็นทางเข้าเมืองท่าที่เป็นที่ลือกันสถานที่ที่เต็มไปด้วยพิษร้าย เมื่อก่อนตอนที่ข้าป่วยข้าอ่านหนังสือการแพทย์มาไม่น้อยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีคุณสมบัติสุดขั้ว ถ้าข้าเดาไม่ผิดที่นี่น่าจะมีสมุนไพรที่สามารถล้างพิษจากหนองได้ ท่านรู้หรือไม่ว่าหน้าตาของสมุนไพรนั่นเป็นยังไง พวกเราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเป็นหน้าไหมนะ พวกเราไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงตราบใดที่เจ้าเห็นพืชที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพที่เต็มไปด้วยพิษก็คือสิ่งนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถหาวิธีถอนพิษนี้ได้ก็มีโอกาสน้อยมากที่จะรอดชีวิตไปได้ที่ท่านพูดมามันก็สมเหตุสมผลข้าจะพาทหารไปตามหาสมุนไพรนั่นเอง ท่านบริเวณเนี่ยมีพืชชนิดหนึ่งที่ไม่ถูกทำลาย ดี เจ้าจงออกคำสั่งให้พวกทหารหาผ้ามาปิดหน้าปิดตาให้พร้อมเพื่อเตรียมตัวไปบุกสมุนไพรนั่น แล้วตามข้าเข้าไป ซื่อ เคร่ง เคร่ง พวกเจ้าเป็นอิสระแล้ว ตึกตักตึกตัก พวกเราเป็นอิสระแล้ว พวกเราเป็นอิสระแล้ว นี่ข้าฝันไปเหรอเนี่ย อิสระจงเจริญ ข้าบอกแล้วพวกเราต้องออกไปจากที่นี่ได้ เห็นไหมข้าบอกแล้วว่าท่านพี่หวังชูจะต้องมาช่วยพวกเรา พวกเจ้าก็ไม่เชื่อ มาแล้วนี่ไง ถึงแม้พวกเราจะฆ่าปีศาจนั่นแล้ว แต่เราจะออกไปจากเมืองพิษนี้ได้ยังไงกันล่ะ มันมีพิษกระจายอยู่ทั่วไป มีเพียงปีศาจนั่นเท่านั้นที่รู้วิธีออกไป ท่านพี่หวังซู ท่านจะพาพวกเราออกไปได้ใช่ไหม ใช่ พวกเราเชื่อในตัวท่านนะ พวกเราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ แต่ข้า ดูนั่นสิ มีคนมา พวกเราต้องตาฝาดไปแล้วแน่ๆ ข้าเห็นคนจากเมืองเรา เจ้าไม่ได้ตาฝาด นั่นคือกองทัพของแคว้นเรา มีคนมาช่วยเราแล้ว มีคนมาช่วยเราแล้ว ในที่สุดท่านก็มา ขอโทษที่ข้ามาช้า <laughs> ข้ารู้ว่าท่านต้องมา ดูสิ ข้าบอกแล้วว่าท่านพี่หวังซูเป็นวีรสตรีที่เทวดาส่งมาช่วยพวกเรา มีคนมาช่วยพวกเราแล้ว ท่านรู้ได้ไงว่าข้าอยู่ที่นี่นะ ทหารของข้าจับพวกพ่อค้ามนุษย์ได้ เขาบอกว่าเขาเอาพวกเจ้ามาขายไว้ที่นี่ พวกข้าก็เลยมาที่นี่นะ เสื้อผ้าของเจ้า ข้าไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไร ข้าเจอเพื่อนของท่านด้วยนะ แต่เขา ก็เป็นใครเหรอ ท่านพี่ของหลอหนิงนะ อะไรนะ นางช่วยชีวิตข้า ดังนั้นข้าคิดว่าถ้าข้าออกไปได้ข้าจะพานางไปด้วย ลองนับดูแล้ว หลอหนิงน่าจะอายุเท่ากับข้า เป็นไปไม่ได้ที่ นางถูกเจ้าเมืองทำให้เป็นแบบนี้ ข้า แย่แล้วแย่แล้ว ข้ากำลังจะกลับไปเป็นหนังสือ ตามข้ามา ตุบ เฮ้ย ข้าอดทนมาหลายวันแล้ว เจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว พวกเราต้องไปจากที่นี่ก่อน มีอะไรไว้คุยกันทีหลังนะ เดี๋ยวก่อนนะ ช่วยข้าหยิบผ้านั้นไปด้วย นั่นคือ นั่นเป็นของที่หล่อจริง มอบให้ข้า นางยอมตายเพื่อข้านะ นางเขียนความปรารถนาของนางไว้ในนั้น ข้ารับปากกับนางไว้ว่าจะต้องทำมันให้สำเร็จนะ ในเมื่อเป็นของผู้มีพระคุณของเจ้า ข้าก็จะเก็บไว้อย่างดี แล้วข้าก็จะไม่ดูว่าข้างในนั่นเขียนอะไร รอเจ้ากลับมาเป็นมนุษย์ข้าจะคืนให้เจ้านะ ขอบคุณท่านมากนะ ท่านแม่ทัพองค์ชายพาทหารและประชาชนที่หายไปหลายปีกลับมาแล้วขอรับ จริงเหรอขอรับ เร็วเข้าแจ้งไปยังพระจักรพรรดิให้ท่านเตรียมงานฉลองการกลับมาขององค์ชายครั้ง คารวะองค์ชายขอไปที่หมาช้า ลุกขึ้นเถอะรีบไปทหารพาประชาชนไปส่งที่บ้านของพวกเขา ขอรับองค์ชายข้าจะไปเดี๋ยวนี้เชิญองค์ชายไปพักผ่อนก่อนขอรับ ตลอดทางมานี้ข้าไม่เห็นพี่หวังซูเลยเราลืมเขาเหรอคะ นั่นวีรสตรีของพวกเราอยู่ที่ไหน ทำไมไม่มาพร้อมกับพวกเราล่ะเป็นความผิดของพวกข้าเองพวกเราดีใจจนลืมวีรสตรีของพวกเรา วีรสตรีท่านอยู่ที่ไหน วีรสตรีของพวกท่านกลับไปก่อนแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะกลับไปตอนไหนทำไมข้าถึงไม่รู้เอาวีรสตรีของพวกเราคืนมา ไม่งั้นพวกเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ข้าต้องทำยังไงล่ะเนี่ย ถ้าพวกเจ้าไม่อยากกลับบ้านพวกเจ้าสามารถพักที่ค่ายทหารรอวีรสตรีของพวกเจ้ามาบอกลาพวกเจ้าก็ยังไม่สายเด้อ ได้ยินมาว่าการอยู่ที่ค่ายทหารเป็นเรื่องวิเศษมากๆรอหนูกลับไปหนูจะไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังพวกเขาต้องดีใจแน่ๆองค์ชายใช่คนพวกนี้พักที่ค่ายจริงๆเหรอ คิดไม่ถึงเลยว่าในขณะที่ข้าเป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้าเจ้ากลับกลายเป็นวีรสตรีเลย ข้าสงสัยจริงๆว่าเจ้าทำอะไรที่เมืองทาสนั่นทำไมทุกคนถึงได้เคารพเจ้าเหลือเกินนะ <laughs> แน่นอนว่าข้าทำเรื่องที่ดีมากๆเลยล่ะ แน่นอนว่าถ้าท่านสนใจนะข้าจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลย ไว้เล่าวันอื่นเถอะตอนนี้เจ้าเล่าเรื่องหล่อซิงมาก่อนดีกว่า เรื่องหล่อซิงเหรอ ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดยังไงล่ะ ทำไมนางถึงได้อยู่ที่เมืองทาสล่ะแล้วเจ้ารู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นคือหล่อซิงนางได้พูดอะไรกับเจ้าบ้างล่ะ ที่ท่านอยากรู้เรื่องหล่อซิงที่จริงแล้วเป็นเพราะหล่อหนิงใช่ไหม หล่อซิงเห็นกระดิ่งที่ท่านมอบให้ข้านางกับข้าถูกขังไว้ในคุกเดียวกันนะจากนั้นนางก็เล่าเรื่องเมื่อก่อนให้ข้าฟังข้า หล่อหนิง หล่อซิงไม่ได้พูดว่าหล่อหนิงตายได้ยังไงแต่ในหัวของข้ากลับมีภาพที่หล่อหนิงถูกพระพันปีวางยาพิษใส่ มันมีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นกันนะ องค์ชายคังข้ารู้ว่าท่านมีความลับและรู้ว่าความลับนั้นคือบาดแผลในใจของท่าน ข้าไม่รู้ว่าบาดแผลนั้นเจ็บมากแค่ไหนแต่ข้ากลับรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดของท่าน หวังซู องค์ชายคังเชื่อในตัวข้าหน่อยได้ไหมให้โอกาสข้าได้เยียวยาบาดแผลนั้นได้หรือเปล่า ข้าไม่อยากพูดเรื่องในอดีตต่อไปเจ้าก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกนะ อันนี้คือนี่เจ้านะพรุ่งนี้ต้องกลับเมืองแล้วข้ายังมีธุระต้องทำอีกเจ้าพักอยู่ในเนี้ยอย่าไปไหนล่ะ ข้าไม่สามารถช่วยเจ้าได้ตลอดเวลาครั้งนี้ถือว่าเจ้าโชคดีมาก เขายังไม่ยอมเปิดใจกับข้าอีกแล้วสิ งั้นข้าก็ไปทำเรื่องอื่นก่อนดีกว่า ฟุบ เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเป็นหนังสือเนี่ย ดูหน่อยสิว่าเขียนว่าอะไรนะ เอ๊ะ นี่เป็นรายชื่อเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องกับคดีไฟไหม้ในครั้งนั้นนี่ หล่อซิงอยากให้ข้าทวงความยุติธรรมคืนให้ครอบครัวของนางเหรอ ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าที่หล่อซิงยอมอยู่ในเมืองทาสกว่า10 ปีเพราะนางอยากทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัวของนาง เฮ้ยแต่แค่เอ่ยชื่อหล่อหนิงก็มีความผิดเข้าขั้นประหารแล้ว เฮ้ย ทำไมชีวิตฉันมันขมขื่นขนาดนี้นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เจ้าเป็นอะไร ไม่เป็นไรข้าไม่เป็นอะไร เฮ้ย เจ้าเป็นอะไรกันแน่เนี่ย องค์ชายคังท่านทำยังไงกับร่างของโหลซิงล่ะ ข้าใจคนของข้าฝังนางไว้กับครอบครัวของนางนางจะได้อยู่กับครอบครัวสักที แล้วท่านจะบอกองค์รัชทายาทไหมยังไงตอนนี้นางก็มีใจให้กับองค์รัชทายาทนะ ดูเหมือนว่านางบอกทุกอย่างกับเจ้าจริงๆนะ หล่อซิงและข้าเหมือนเพื่อนที่เผชิญกับความตายมาด้วยกันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่นางบอกทุกอย่างกับข้าหวังชูข้าไม่อยากให้เจ้ารู้เรื่องมากเกินไปและยิ่งไม่อยากให้เจ้าเข้ามายุ่งกับมันข้าไม่อยากพูดเรื่องในอดีตอีกแล้ว แต่องค์รัชทายาท ถ้าพวกเขาไม่ได้ฆ่าท่านพวกเขาคงไม่หยุดแน่ๆ ฉันกับองค์รัชทายาทไม่มีทางเลือกอื่นมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่รอด ฉันมองเห็นความโกรธแค้นในสายตาของเขา พวกคุณเป็นพี่น้องกันทำไมต้องมาฆ่ากันเองด้วยล่ะ ชอบพูดอะไรนะ ไม่มีอะไรค่ะ แย่แล้วฉันพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไปจนทำให้องค์ชายคังอารมณ์เสีย เอ้ยฉันหนาวจังองค์ชายคังช่วยทำให้ฉันอบอุ่นขึ้นหน่อยได้หรือเปล่า ถ้าเจ้าหนาวก็ไปอยู่บนเตียงซะข้ายังต้องการจัดการเอกสารอีกมากปังอ่าฮะ องค์ชายคังช่วยทำให้เตียงอุ่นที <laughs> ข้ายุ่งอยู่ ฟุบ องค์ชายคัง เอ๊ะ ฟุบ องค์ชายคังจุ๊บจุ๊บ เฮ้ย